นักมายากล ฌอน เมอร์ฟี่ เล่นกลโชว์สกิลทำเอาจิงโจ้อันตราย นิวโรเบอร์สันกลายเป็นแมวเศร้า ส่วนสายปืนกล จัดทรัมป์แทงกดเชิงคุมเชิงให้คู่แข่งแทงลำบาก สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์รายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบหก ณ Tempodrom เมือง Berlin ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่า สองพันยี่สิบห้า ไคเรนวิลสัน เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ สิบ ต่อ เก้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ซื่อเจียหุย เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนน มือท็อป สามสิบสอง อันดับแรกไปรอเล่นรอบ หกสิบสี่ คน ส่วนนอกนั้นลงแข่งตามอันดับของแต่ละรอบ
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ผลแข่งประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม ฌอน เมอร์ฟี่ ชนะนิวโรเบอร์สัน หก ต่อ หนึ่ง เฟรม สภาพเกมช่วงแรกตกอยู่ในการควบคุมของนักมายากลฌอน เมอร์ฟี่ แผงระเบิดเถิดเทิง สาม เซน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต้ม หนึ่งร้อยสอง แต้ม และ หนึ่งร้อยหก แต้ม ขึ้นนำไปก่อน สาม ต่อ หนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที จิงโจ้อันตรายนิวโรเบอร์สันไม่หายมึน แผงออกทะเลหาฝั่งไม่เจอ โดนทีเด็ดของนักมายากลโชว์สกิล เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเกมเอาชนะไปในที่สุด หก ต่อ หนึ่ง เฟรม เมอร์ฟี่ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในตำนานของวงการ ซึ่งสำหรับผมแล้ว นิวก็เป็นหนึ่งในนั้น มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องเล่นให้ดีที่สุดในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของแมตช์นั้น ผมเล่นได้ใกล้เคียงกับฟอร์มที่ดีที่สุดของผม ผมโชคดีเล็กน้อยในจังหวะที่เหมาะสม และนั่นก็ช่วยได้เสมอ ผมดีใจมากที่ชนะ ผู้ชมให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นมาก แฟนๆที่นี่สุดยอดจริงๆ และพวกเขามีส่วนทำให้งานนี้สมบูรณ์แบบ โต๊ะที่จัดไว้เพียงโต๊ะเดียวก็ให้เสียงเชียร์ดังกระหึ่มแล้ว ดีใจที่เล่นได้หลังจากเหตุการณ์มากมาย ตอนนี้เป้าหมายต่อไปคือการคว้าถ้วยรางวัลกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ ผมรู้สึกสะเทือนใจทุกครั้งที่คิดถึงแบรนดอน ดังนั้นการที่ฉันออกมาเล่นจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร จริงๆ แล้วมันอาจช่วยให้ฉันหลีกเลี่ยงจากความรู้สึกนั้นได้บ้าง ผมจะตั้งใจเล่นสนุกเกอร์ให้เต็มที่ การได้ถ้วยรางวัลแบรนดอนปาร์เกอร์กลับบ้านคงเป็นเรื่องที่วิเศษมาก มันจะมีความหมายกับผมมาก และอาจจะมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ ในทัวร์นี้ด้วยซ้ำ เพราะผมมีผู้เล่นเก่งๆ อย่างอาลีหรือจัดขวางทางอยู่ จัดทรัมป์ชนะอาลีคาร์เตอร์ หก ต่อ สอง เฟรม สายปืนกลจัดทรัมป์ทำการบ้านมาดี ในช่วงแรกขึ้นนำไปก่อน สี่ ต่อ ศูนย์ เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที กัปตันอาลีใจดีสู้เสือ สอยตามมา สี่ ต่อ สอง เฟรม แต่หยุดได้แค่นั้น โดนจัดทรัมป์โกยแหนบ สอง เกมรวด เข้าป้ายเอาชนะไป หก ต่อ สอง เฟรม จัดทรัมป์ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า อาลีพลาดไป สองสาม ครั้งในช่วงต้น และผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเขาพลาดมากเกินไปทำให้ผมฉวยโอกาสและกดดันเขาได้ เขาสู้เต็มที่และพยายามจนถึงที่สุด เขาทำให้เกมยากขึ้นตอนที่สกอร์ สี่ ต่อ สอง เฟรม แต่ผมก็สามารถเอาชนะได้ใน สอง แต้มสุดท้าย สนามนี้ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นการได้เล่นรอบรองชนะเลิศ หรือรอบชิงชนะเลิศที่นี่จึงเป็นเกียรติอย่างยิ่ง การแสดงผลงานที่ดีในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเสมอ ชอนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด เขาชนะเกมที่สบายๆหลายเกม และทำแต้มได้มากมาย ผมจะต้องเล่นให้ดีเหมือนที่ผ่านมา และการป้องกันของผมก็ต้องดีด้วย มันจะเป็นรอบชิงชนะเลิศที่น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน ทัวร์นาเมนต์ไหนที่คุณสามารถคว้าแชมป์ได้หลายครั้ง คุณจะรู้สึกแตกต่างออกไปเมื่อได้ลงแข่ง นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นต่อจากมาสเตอร์ และผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้แข่งเสมอ ทัวร์นาเมนต์นี้ดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของผมออกมา และนั่นคือเหตุผลที่ผมมีสถิติที่ดีในรายการนี้ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ เก้าแสนสามพัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จางอันตาในนัดที่เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ ห้าต่อ สอง เฟรม รอบ สามสิบสอง คน โดยในเกมที่ หนึ่ง จางอันตาแทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นครั้งที่ ห้า ของตัวเองในระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบเก้า ของธรรมเนียมผู้แทง maximum break โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบหก ณ Tempodrom เมือง Berlin ประเทศเยอรมัน
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
นั่งทำงานนานปวดตึงปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกินกลัวกระเพาะพัง รอบเดือนของผู้หญิง ปวดตึง ปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกิน กลัวกระเพาะพัง
อันนี้ M L Yoko Yoko Heat Patch Go แปะปุ๊บ ความร้อนมาเลย ไม่แสบแต่ซึมลึกตึง ๆ ที่คอบ่าไหล่ คลายจริง
ใส่ทำงาน ใส่นอนก็ได้ ร้อนนานหลายชั่วโมง คือจากปวดจี๊ดแฮปโล่งแฮปขยับคอได้สบาย ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ไฮไลท์วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรม แบ่งเป็น สอง ช่วงเวลา สอง ทุ่มและตีสอง จัดทรัมป์พบกับชอนเมอร์ฟี่ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สี่สิบห้า ครั้ง จัดทรัมป์ชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง ชอนเมอร์ฟี่ชนะ สิบสี่ ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ British Open สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก คน ชอนเมอร์ฟี่ชนะ สี่ ต่อ สาม เฟรม ส่งผลให้ชอนเมอร์ฟี่ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศ และเป็นแชมป์ในรายการล่าสุด ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทรัมป์ลงแข่ง สี่สิบห้า นัด ชนะ สามสิบสาม ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง ชอนเมอร์ฟี่ลงแข่ง ห้าสิบสาม นัด ชนะ สามสิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบหก ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา สายปืนกลจัดทรัมป์มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปี สายปืนกลมีกระหายในการเป็นแชมป์ทุกนัดที่ลงไม่จำเป็นต้องแทงสวยงาม ขอให้เก็บแต้มเก็บเกมได้ก็พอ ส่วนนักมายากลชอนเมอร์ฟี่อยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ความนิ่งในแต่ละไม้ของชอนเมอร์ฟี่สร้างความตะลึงตะลึงให้กับคู่แข่ง ทั้งคู่กลับมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ เป็นช่วงเวลาพีคด้วยกัน ความสนุกของเกมจึงเป็นที่ต้องตื่นตาตื่นใจ จังหวะใครจังหวะมันส่องกันให้ดี ใครพลาดบ่อยมีโอกาสนั่งดูยาว ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง หรือว่า เอฟ ซี มีความเห็นต่างอย่างไร ลงคอมเมนต์กันได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ